การกระทำทั้งหลายเช่นนี้ ย่อมเป็นที่สรรเสริญ แก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เป็นการเจริญรอยตาม บัณฑิตทั้งปวง ที่ได้กระทำกันมาแต่โบราณกาล ดังมี พราหมณ์ผู้หนึ่ง เกิดในเรือนของเศรษฐี ที่เมืองพาราณสี เป็นลูกชายคนโต พอโตเป็นหนุ่มก็มีเรือน มีลูกชายหนึ่งคน ที่เรือนของแกได้ตั้งเป็นโรงทาน หลังจากบิดาตาย แกก็ตั้งเป็นโรงทาน แจกทานยามเช้า ส่วนหนึ่งก็สงเคราะห์ญาติ มีน้อง น้องชายอีกหนึ่งคน สงเคราะห์น้อง อยู่ต่อมา จะเกิดความเบื่อหน่าย ในการครองทรัพย์ และครองเรือน ได้มองเห็นทางสงบทางวิเวก ก็เลยอยาก จะใช้ชีวิต ที่วิเวก จึงเรียกน้องชายมา ได้มอบทรัพย์สมบัติทั้งหมด รวมทั้ง ให้ดูแล ภรรยา และ ลูกชายแกด้วย น้องชายก็ถามว่าแกจะไปไหน ถ้าแกจะไปบวชเป็นฤาษี เป็นดาบส อยู่ตามป่าหิมพานต์ สั่งเสียเสร็จแกก็ไป น้องชายเมื่อมาครองเรือน มาดูแลทรัพย์สมบัติ และญาติญาติเมื่อมีอำนาจเป็นใหญ่แก่กระว่า สิ่งใดอันไม่สมควร แกก็ตัดออก แกตัดโรงทาน บอกไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องตั้งโรงทาน สิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ คนเหล่านั้น จะได้ขยันไปทำมาหากินกันบ้าง ไม่เช่นนั้นเขาคิดว่ามีกินอยู่ตลอด ก็จะไม่ขยันทำมาหาทรัพย์ ฉะนั้นเราไม่เห็นด้วย กับการที่จะมีโรงทาน ก็เลิก ที่จะตั้งโรงทาน ต่อมาวันหนึ่ง เกิดความโลภขึ้นในจิตอีก ว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้ เพราะว่าหลานเรายังอยู่ ก็จะมาแย่งทรัพย์สมบัติของลูกชายเรา จะมีลูกชายด้วยหนึ่งคน ก็เลยคิด ที่จะฆ่าหลานชาย ที่พี่ชายฝากไว้อะ ก็เลยพาไปท่าน้ำ เป็นปกติธรรมดา ไปอาบน้ำ เมื่อได้โอกาสแกก็เลยจับหลานชาย มัดติดก้อนหิน ถ่วงน้ำ ตาย หวังจะได้มรดกทั้งหมดทั้งสิ้น โดยไม่ต้องแบ่งใคร ปรากฏว่าฤาษีพี่ชายอยู่ในป่า มีญาณอย่างรู้ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็เลยคิดว่า เราควรที่จะ มาโปรดน้องชาย โปรดญาติ ก็เลยมาที่เมือง พาราณสี ไปหาน้องชาย น้องชายก็ ต้อนรับขับสู้ ถวายภัตตาหารอย่างดี เมื่อฉันภัตเสร็จ ฤาษีก็ถามถึงโรงทาน เรามาไม่เห็นโรงทาน เธอยังได้ตั้งโรงทานอยู่ตามปกติไหม น้องชายก็เลยบอกตามจริงกันแหละ บอก โรงทานไม่มีประโยชน์อะไร มีจะทำให้สิ้นเปลืองทรัพย์ไปเปล่าๆได้เลิกไปนานแล้ว ท่านก็เฉย ก็ถามหาถึงเด็กถึงลูก หลานชายของเธอไปเสียที่ไหน ไม่ได้มาที่นี้ อ๋อเขาถึงแก่กาละ จมน้ำตายไปแล้วนะ ฤาษีก็ไม่จับจ้วงไปถึงหรอก ว่าจมเพราะอะไร แต่ท่านเห็นแล้ว ท่านทราบแล้ว ว่าความโลภครอบงำจิตของน้อง จึงฆ่าได้ แม้กระทั่งหลาน ของตนเอง อืมแกก็เลย เฉย ที่แกตัดน้องชายตัดโรงทานไม่สงเคราะห์ผู้อื่น ไม่สงเคราะห์ ญาติตนเอง ท่านก็เลย เห็นนกไม้ฮะ ที่มันเกาะอยู่ต้นไม้ใกล้ๆเรือนนั่นแหละ ลองอยู่ขันอยู่ ของกู ของกู ของกูนี่นะ เมื่อประเทศไทยเรียกนกเขา เนี่ย นกเขา ของกู ของกูอยู่ แกก็เลยบอกเออ เธอจงฟังเสียงนกใหม่ฮะ ที่อยู่ต้น เลียบ ต้นผลไม้ ผลไม้ป่าไม้ดง ที่มันออกลูก นกชนิดนี้มันจะมาเฝ้าอยู่ นกไมหกะเนี่ย มาเฝ้าอยู่ นกอื่นๆมากินเสร็จแล้วมันก็บินกลับไป ส่วนนกไมหกะก็ยังคงร้องอยู่กับที่นะหวง ของกู ของกู ของกูอยู่อย่างนั้น ไม่จากไม่ละไปไหน หวงแหน ซึ่งผลาผลเหล่านั้นอยู่ แม้จริงๆแล้วผลาผลเหล่านั้น ก็เกิดขึ้นตามฤดูกาลแล้วก็จะหมดไปตามฤดูกาลไม่ได้จีรังยั่งยืนอะไร แต่ด้วยความยึดติดยึดมั่น ก็จะหลงเฝ้าอยู่ร้องอยู่ ตลอดไป เช่นเดียวกัน กับคนทั้งหลาย เมื่อมีทรัพย์มีสมบัติทั้งหลายเกิดขึ้น ไม่ได้นำออกใช้ให้เป็นประโยชน์สำหรับตน ไม่ได้สงเคราะห์ญาติ ที่ขัดสน ก็ได้แต่เฝ้ากองทรัพย์ต่างๆทั้งหลายอยู่จนตลอดชีวิต เฝ้าอยู่ตลอด ร้องอยู่ตลอดเหมือนนก จนเป็นจริตติดนิสัยของมันเอง ว่าของกูของกูของกูตลอดไปจนตาย ไม่ได้ทำทรัพย์นั้น ให้เป็นประโยชน์ขึ้นมาได้ ดังนั้น เธออย่าประพฤติตนเป็นเช่นนกไมหกะนะ สอนน้องเทศให้น้องฟัง จงมองถึงประโยชน์แห่งทรัพย์ที่เธอครอบครองอยู่นั้น ว่าจะทำประโยชน์ใดๆได้ ก็จงทำเถิด ปรโลกเบื้องหน้าที่เธอจะต้องถึงแก่กาละ ต้องจากกองทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้ไป ปรโลกเบื้องหน้าของเธอจะเป็นสุข ด้วยอานุภาพ แห่งทรัพย์แห่งสมบัติที่เธอจัดสรรไว้ถูกต้องนั่นแหละ จะทำประโยชน์ให้ ไปแล้ว แล้วก็เหาะไปในอากาศหายไปในป่าหิมพานต์ ฤาษีตนนั้น เวียนว่ายตายเกิด จากชาตินั้นไปเป็นพรหม เจริญฌานเจริญสมาธิไปเป็นพรหม บางชาติก็มาเกิดเป็นมนุษย์บางชาติเกิดเป็นเทวดา ต่างๆนานา จนกระทั่งในชาติสุดท้าย มาเกิดที่กบิลพัส ชื่อว่าสิทธัตถะ ต่อมาเจริญ บารมี เป็นพระพุทธเจ้าชื่อโคตมะ สักยะตระกูล เนี่ย การ ใช้ชีวิตในแต่ละชาติถ้าได้ใช้ให้ถูกตรงถูกต้องมันก็จะเป็นประโยชน์ ประโยชน์ในทุกทางประโยชน์ในปัจจุบัน ชาติเห็นอยู่ด้วยตาเนื้อ ส่วนประโยชน์หลังจากที่กายหยาบนี้มัน แตกกายทำลายขันธ์ลงไป เน่าเปื่อยลงไป จิตไม่เคยตาย จิตจะไปเสวยสุขไปเสวยทุกข์ ขึ้นอยู่กับการกระทำในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ว่าได้เด็ดทำกรรมใดๆไว้ นะ ดังนั้นเรารู้จักในการที่จะทำประโยชน์ให้เกิดขึ้น ด้วยสติปัญญาของมนุษย์ ในปัจจุบัน ก็จงรู้ มีปัญญามีปัญญารู้ ไปถึงการที่จะทำประโยชน์ให้เกิด ในปรโลกเบื้องหน้า จึงถือว่าเป็นบัณฑิตเป็นผู้รู้ทั้งปัจจุบันและ อนาคต ในที่สุด รู้ถึงทางถึงความสงบเย็น เป็นนิพพาน อันนี้พูดถึง จากอานิสงส์ของ ซากพืชซากสัตว์ที่เรียกว่าทาน เอามาเป็นทาน ที่เขาให้ต่างๆทั้งหลายก็ไม่ใช่อะไรหรอก ซากพืช เอามาทำเป็นอาหารบ้าง เอาไปเย็บไปทอเป็นเครื่องนุ่งห่มไปเป็นจีวรทั้งหลายบ้าง เอาเปลือกเอาใยของมัน ไปถักไปทอ เป็นเสื่อเป็นหมอน เป็นของใช้ต่างๆนานาบ้าง ก็ไปจากซากพืช ส่วนหนึ่งก็ไปจากซากสัตว์ เอาหนังของมันบ้างเอาขนของมันบ้าง ไปถักไปทอ เป็นพรม ไปทำเสื้อทำเครื่องนุ่งห่มต่างๆทั้งหลายใช้ เอาหนังของมัน ไปทำเป็นที่รองนั่งเอาไปฟอกไปทำเป็นรองเท้า สิ่งเหล่านี้ก็มาจากซากพืชซากสัตว์ทั้งหมด เราสามารถจะทำประโยชน์อะไร ให้ได้จากซากพืชซากสัตว์เหล่านี้ ถ้าเรามีปัญญา ได้รู้จัก ให้ ทานะ บารมี การให้จะเป็นบารมี แปลว่าเป็นกำลังภายใน ทำให้เกิดกำลังภายในขึ้น มีพลังจิตพิเศษขึ้น เมตตาบารมี การที่เรามีเมตตามีความรัก ต่อบุคคลทั้งหลายทั้งปวง โดยกว้างขวาง ทำให้จิตของเราเกิดกำลังภายใน ทำให้จิตเรามีพลัง มากขึ้น เนกขัมมะบารมี บารมีในการออกบวช ฤาษีตนเมื่อคู่นี้ได้ออกบวช ถ้ากระท่านทำเนกขัมมะบารมี เกิดกำลังภายในขึ้นในจิต มีอิทธิฤทธิ์มีปาฏิหาริย์ขึ้น ก็เป็นอานิสงส์ จากการที่ท่านได้ บวช ได้ละเลือนไปปลีกวิเวก อยู่โดยลำพังแล้วก็เจริญเมตตาบารมี เป็นฤาษีชีไพรนี่มาเป็นพระเป็นสมณะนี่ อาจจะห่างไกลจากฐานะบารมีคือการให้ เพราะว่าแม้เราก็ขอเขากิน แต่เมื่อขอเขากินมีพลังทั้งหลายแล้ว รู้จักเมตตาได้แผ่เมตตาทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดจากจิตที่บริสุทธิ์จิตที่ผ่องใส ไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย การที่ที่รู้จักแผ่ไปซึ่งเมตตาอันบริสุทธิ์นี้ ทำให้เกิดกำลังภายในขึ้นสำหรับผู้แผ่ อันผู้รับนั้นย่อมได้รับผลประโยชน์ จากการแผ่แน่นอน อานุภาพแห่งการแผ่เมตตานั้น ทำให้ภพภูมิของเปรต เปลี่ยนไป ได้รับการเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิไปเกิดที่ดีที่ยิ่งขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ อันนี้ เป็นการสร้างกำลังภายในทั้งหลาย เพื่อให้เกิดขึ้นในจิตจิตดวงใดเมื่อมีบารมีบริบูรณ์แล้วนั้น จิตดวงนั้นจะพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิง พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ไม่มีทุกข์เล็กทุกข์น้อยมาเบียดเบียนทั้งสิ้น นิพพาน นิพพานกายยุงกัดไม่มี แมงหวี่ตอมไม่ได้ ไม่มีไม่มีการถูกรบกวนแม้กระทั่งจากแมลงเล็กๆน้อยๆหรือเชื้อโรค ไวรัส จุลินทรีย์ ต่างๆทั้งหลาย ไม่สามารถจะเบียดเบียน นิพพานกายได้นั่นแหละ บารมีทั้งหลายมีไว้เพื่อจะนำเจ้าของนั่นแหละ ไปสู่กายที่ไม่มีทุกข์มาเบียดเบียน เมื่อในเมื่อกายไม่ได้รับทุกข์ใดๆจิตก็ไม่มีปริโภทไม่มีความกังวลใดๆจิตก็จะไม่ไม่ถูกรบกวนด้วยสภาวะต่างๆแม้จิตนั้น ก็นิพพานก็สงบเย็นไปด้วยนั่นเอง นี่คือหนทางที่เรากำลังกระทำกันอยู่ทุกวันทุกวันที่บนดอยนี้ วัตถุประสงค์เพื่ออันนี้ มิใช่ไม่มีเป้าหมายไม่มีจุดหมาย ไม่ได้ทำโดยสิ้นไม้ไร้ตอกใดๆ แต่เป็นการ สร้าง พลังพิเศษชนิดหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้สั่งไว้ให้กระทำเช่นนี้ผลจะเกิดเช่นนี้ ดังนั้นเช้านี้ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้มากระทำเหตุ อันควรแล้ว ย่อมเป็นบุญเป็นกุศล ขอให้กุศลผลบุญทั้งปวงจงบังเกิดขึ้น จงสำเร็จแด่ผู้กระทำเองแล้วนั้นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งจะได้แก่ ญาติ ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดียังมีชีวิตอยู่ก็ดี จงมีสิทธิ์มีส่วนได้โดยถ้วนทั่วกัน